ตะเอ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ เช้าขึ้นมานะคะ ก็รดน้ำผัก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมาเก็บผลผลิต <laughs> ไปเก็บผลผลิตกันจะมีอะไรให้เก็บมั่งเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ กลับเข้าบ้านไปเปลี่ยน V3 จากเจนุชเป็นคุณวีจอดทิ้งไว้เลย ก็ไม่มีเวลาเนาะ มาเข้าสวนดีกว่าค่ะ มาค่ะดูกันเนาะว่า วันนี้ย่าจะ เก็บอะไรได้บ้างเนาะ ก่อนอื่นอีนี้ให้ดูก่อนนะคะ ฝรั่งทุกคนเห็นฝรั่งย่าไหมเนี่ย จะได้กินลูกแล้วนะ นี่อีนี้ย่าขยายนะ ลูกไม่โตมากนะทุกคน เพราะว่า ดินมันไม่ค่อยโอเคเนาะได้ขนาดนี้เจ้าของก็ยิ้มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้4ลูก ต้นข้างหลังก็แต่ต้นข้างหลังยังเล็กอยู่ค่ะ ลูกยังเล็ก สัก ไม่ถึง <coughs> ไม่เท่าไหร่ ยังอีกนานกว่าจะได้กิน เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าย่าจะทำอะไร อีนี้เป็นน้ำเต้าที่ ปลายแถวแล้วนะทุกคน แต่มันก็ยังมีลูกให้เราเก็บ ไม่ได้เอาไปฝากเขาขายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันน้อย ลูกเล็กนั่นเอาไว้ก่อน อันนี้จะมีตรงไหนบ้าง เสียงอีกาก็ร้องก้ากาก้า ย่าว่ามันมี4ลูกนะ ตรงเนี้ย ไปไหนไปไหน อยู่ตรงไหน ไม่อยากให้มันแก่ทุกคน มันแอบแก่สลายลูกเลย ไป เดี๋ยวไปดูแตงไทยกันว่า มันจะมีสุกมั่งไหมคะ หลายลูกเลยนะทุกคนแต่มันไม่โตเนาะ ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่าโอ้ยยังไม่สุก ยัง น่าจะไปฝั่งนู้นนะทุกคน นู่นทุกคนเห็นไหมนู่นนู่นฝั่งนู้นน่ะลูกเหลืองๆเล็กๆน่ะ สุกไหมสุกไหม ยังไม่สุก ยังไม่สุกค่ะ ไปก็จะพาดูไปเรื่อยๆนะทุกคน นู่นมีสโหน่ด้วยนะทุกคนที่ย่าเอามาโรยไว้หรือว่ามันเป็นสโหน่หินเดี๋ยวจะมาดูกันนะ ว่า มันเริ่มออกดอกแล้วมันจะใช่ไหมแต่มันทำไมดอกเล็กจัง นี่นะคะเนี่ยสโหน่ ไม่รู้ว่าจะเป็นสโหน่ที่กินดอกที่ย่าเอามาจากอยุธยาหรือเปล่า หรือว่าเป็นสโหน่หิน มันติด ดอกแล้วทุกคน ทุกคนจะเห็นไหมนะ จะขยายได้ไหม ขยายแล้วจะเห็นไหมอ่ะ นั่นน่ะ เห็นดอกไหมคะ ดอกมันเล็กๆจริงๆใช้ลูกนี้ก่อน ยังไม่สุก ยังไม่สุกยังไม่สุก เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆ อุ้ยใช่ด้วยทุกคนแต่ นี่เพิ่งเห็น มาเจอด้วยกันนะทุกคน นี่ ไหนว่า มือข้าพเจ้า เห็นไหมเนี่ย ใช่จริงๆด้วยใช่จริงๆด้วย <coughs> ย่าก็เลยพยายามรดน้ำให้มันด้วยนะ มันจะได้มีแรงโตตอนนี้ก็ยังไม่ได้อยากกินมันนะคะแต่อยากให้มันมีดอกเพื่อที่จะ มีฝัก แก่ แล้วก็จะเก็บมาโรยใหม่ คราวนี้ก็จะดูแลยั่งดีสโหน่เนี่ยถ้า มันเป็นอะไรที่แปลกนะทุกคน ถ้าเราเก็บมาแล้วก็มาโรยไว้เฉยๆมันไม่ขึ้นทุกคน แต่ถ้าเราดายมันแล้วก็เอามารวมขยะมารวม ต้นไม้มารวมเนาะแล้วก็เผาคราวนี้มันขึ้นทุกคน มันก็เป็นอะไรที่แปลกอ่ะ นี่ถั่วพูย่านะ ถั่วพูก็เริ่มติดดอกแล้วนะทุกคน มันก็น่าสงสารเนาะ มันน่าสงสารมากเลยนะคะทุกคน มันติดดอกแล้วทั้งๆที่มันไม่เจริญงอกงามเท่าที่ควรนะเนี่ย ดูเทียบกันกับของคุณไม้เทียบกันกับของท่านประธานนะ คนละเรื่องเลยนะของย่าเนี่ย ดูดิ มันไม่งอกไม่งามเหมือนคนของเขาเลย ให้ดูไปเรื่อยๆนะทุกคน มีอะไรก็ดูไปนะคะ นี่ก็เป็น บ้านสวนเล็กๆของย่านะ ตรงนี้ไม่ได้ที่ย่านะทุกคน ที่ของพี่เขา เราก็อาศัยมาปลูก เขาจะรื้อทำอะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงเนาะ ตอนนี้เขายังไม่ทำอะไรเราก็ทำไป โน่นโน่นโน่นแอบมองบ้านเขาด้วยนะ อันนี้บ้านพักคนงาน อันนู้นบ้านพี่เขา <laughs> แอบส่อง แอบส่อง <laughs> แอบมองบ้านเขาค่ะ อันนี้เป็นบ้านของพี่ จ๊ะเอ๋เธอสุกไหม เธอสุกไหม สุกไหมอ่ะ สุกหรือยัง ยังเนาะ ยังก็ ยังไม่ต้องเก็บ วนมาชายๆที่นะทุกคน เผื่อว่าจะเก็บผักบุ้งไป กินกับลาบไก่สักหน่อย วันนี้ย่าจะทำลาบไก่ อันนี้ฉุกไหมอ่ะ สุกไหม อุ๊ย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 ไปเหยียบแตงไทยอีกแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ลูกเล็กลูกน้อยเกลื่อนไปหมด ก็มองไม่เห็นที่เนาะ นี่มาดูถั่วพูอันนี้นะ ลมมันพัด กล้องโยกทุกคน ว้ายแม่ตกน้ำตกน้ำ ตกน้ำตกน้ำ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันติดดอกแล้วทุกคนเนี่ย ดอกมันนะ แล้วเจ้าของก็ ไม่ได้ใส่ใจเอาปุ๋ยมาโรยนะ ดูมันติดดอกแล้ว เดี๋ยวจะมาดายตรงนี้ให้สักหน่อยก่อน เกียมรดน้ำตรงนู้นไว้ว่าจะ ไปปลูก น้อยหนาสงสัยต้องมาทำตรงนี้ก่อน นู่นเดี๋ยวเราไปดูลูกนู้นกัน ลูกนู้นสุกไหม สุกไหมคะ เหลือง เหลืองเหลืองอยู่ปลายนู่น สุกไหม เอากำไร ไปพูดอย่างนี้ก็ไม่ฟัง ยังไม่สุกเลย ลูกเขียวๆเต็มไปหมดเลยนะทุกคน เล็กบ้างใหญ่บ้าง เล็กบ้างใหญ่บ้าง ไปค่ะ ไปตรงอื่นกัน โน่น ไปตรงนู้น มีลูกสุกอยู่สองลูก แต่ย่ารดน้ำเห็นแล้ว แต่อันนึงมันเน่าแล้วก็จะเอาเม็ดลงตรงนั้นเลย นี่ทุกคน สุกแล้วสองลูกนะ ลูกนี้มันเน่า ได้ลูกเดียวนะ อันนี้มันเน่า เพราะฉะนั้นก็จะเอาปลูกเลย มันเป็นปุ๋ยไปด้วย ต้องคิดเยอะนะ <laughs> ปลูกเลย ลูกนึงได้สองกกพอ มันเยอะจัดก็เดี๋ยวมาถอนทิ้ง โอเคนะคะทุกคน สรุปแล้ว วันนี้ก็ได้แตงไทยกลับไปหนึ่งลูกนะคะ อันนี้เป็นแตงไทยกินดิบนะ แต่มันสุกแล้วก็อร่อยนะ รสชาติก็ใช้ได้ ถ้าไม่โดนฝนเนาะ แล้วก็ได้น้ำเต้าไป5ลูก ส่วน ดอกแคเยอะอยู่นะคะ แต่จะไม่ได้ถ่ายดูเพราะมันยาวเนาะ ก็โอเคค่ะ ฝากทุกคนกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยาสักไลค์สักเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย